บทนี้นะครับผมอยากตั้งชื่อมันว่าอย่าทิ้งโอกาส อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่คุณสามารถปิดดีลของคุณได้แล้วนะครับ นักขายทั่วไปเนี่ยคิดว่าเฮ้ยการปิดดีลแล้วเนี่ยจบละ จบประเด็นละขายได้แค่นั้นก็จบละแต่จริงๆอ่ะ นักขายเก่งๆอ่ะเขารู้เทคนิคนี้ครับคือ เมื่อคุณขายได้แล้วเนี่ยคุณสามารถขายอันต่อไปได้เลยอันนี้เป็นจิตวิทยานะฮะคุณเคยเห็นเซเว่นไหมเวลาที่คุณซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บอ่ะ กำลังจ่ายตังค์เกิดอะไรขึ้นครับเวลาพนักงานจะพูดกับคุณว่าอะไรคุณลองนึกนะฮะ ใช่คำว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหม อันเนี้ย เขาไม่ได้คิดมาเล่นๆหรือว่าจะเป็นคำที่สร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ แต่มันเป็นคำที่ใช้ปิดการขายจริงๆแล้วเชื่อไหมว่า โอเคคุณอาจจะแบบไม่ได้ซื้อแต่มันมีคนที่ซื้อแล้วมันเชื่อไหมว่าวันหนึ่งคุณก็ซื้อ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นักขายหลายๆคนพลาดอย่างเช่นคุณขายของเนี่ยคุณขายของใหญ่ๆไปละ จริงๆคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถขายซ้ำได้เสมอนะครับอย่างเช่นบ้านเนี่ยเมื่อลูกค้าซื้อบ้านแล้วอ่ะเขาก็มีแนวโน้มที่จะซื้อ อะไรชิ้นต่อไปอย่างเช่นวอลเปเปอร์ผ้าม่านหรืออะไรที่คุณสามารถเสนอขายได้ หรือว่าถ้าคุณซื้อรถเนี่ย ลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อ accessory เพิ่มหรือว่าคุณขายปุ๋ย ขายเครื่องกรองน้ำขายอะไรเขามีสิทธิ์ที่จะซื้ออะไรเพิ่มทั้งนั้นนะฮะอย่างเช่นในกรณีที่ลูกค้า คุณขายครีมก็ได้กรณีนี้ เกิดขึ้นบ่อยมากคือลูกค้าซื้อครีมจากคุณละสมมติกระปุกนั้นราคา10,000 กว่าบาท แล้วนักขายที่เก่งๆเนี่ย เขาจะไม่ปิดการขายแค่นั้นเขาจะถามว่าพี่เอา eye cream ไหมอันนี้เอาไว้ทารอบดวงตาอันนี้เป็นเจลสำหรับทากลางคืนอันนี้เป็นอะไรไหม eye cream ราคา1,000ครีมทากลางคืน 2,000 มันจะเข้าเป็นเซตนี้พอดีเลยพี่จะซื้อเป็นเซตไปเลยไหมรู้ไหมครับกว่า 50% ซื้ออันนี้เป็นงานวิจัยนะครับเป็นงานวิจัยที่ผมไม่ได้ make ขึ้นเองมันเป็นงานวิจัยเลยที่แบบว่าเฮ้ยลูกค้ามีโอกาสที่จะซื้อสินค้าเพิ่มยกตัวอย่างเลยเนี้ยผมเคยโดนเลยผมเคยโดนเคสมาเลยผมต้องไปซื้อเสื้อสูทเพื่อใส่ไปงานตอนนั้นผมไปซื้อสูทที่ร้านหนึ่งนะฮะสูทนั้นราคา10,000 กว่าบาท จริงๆมันมีท่าว่ามันจะจบแค่นั้นนะแต่นักขายคนนี้ฉลาดเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าพี่เอาเสื้อ เชิ้ตตัวนี้ด้วยไหมเพราะว่ามันน่าจะเข้ากับไอ้สูทตัวที่พี่ซื้อพอดีแล้วเนี่ยพี่เอาเนคไทตัวนี้ด้วยไหมมันจะเข้ากับตัวนี้พอดี เสื้อราคา 3,500 บาทเนคไทราคา 1,600 บาท วันนั้นผมซื้อครับ <laughs> คือที่ผมบอกเรื่องจิตวิทยาคืออะไรรู้ป่ะเมื่อคุณซื้อสิ่งใหญ่ๆได้แล้วคุณจ่ายตังก้อนมันเริ่มลงไปแล้วคุณมีโอกาสที่จะซื้อสิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะอะไรรู้ป่ะคุณรู้สึกว่ามันถูกอ่ะ เพราะว่ามันถูกอ่ะคุณจ่ายหมื่นไปแล้วอ่ะไอ้เนี่ย 1,600 3,000 กว่าบาทมันถูกแต่จริงๆอ่ะผมมานั่งนึกนะว่าเฮ้ย วันนั้นผมซื้อเสื้อเชิ้ตราคา 3,500 บาทไปได้ไงวะทั้งที่เสื้อเชิ้ตเนี่ยซื้อราคาพันต้นๆมีขายเยอะแยะไปแล้วแม่งเหมือนกันด้วยนะ <laughs> แล้วก็อย่างเน็กไทอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องซื้อราคานั้นก็ได้แล้ว งานนั้นก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ด้วยแต่แค่เขาบอกว่ามันเหมาะหลังจากที่คุณซื้อของใหญ่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะมาบอกว่าเฮ้ยไอ้โมเดล 7-Eleven เนี่ยที่บอกว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมเนี่ย ผมจะบอกตรงๆเลยนะว่า มันไม่ใช่คำประชาสัมพันธ์เว้ยมันเป็นการหาโอกาสเพิ่มมันเป็นการปิดการขายแบบเพิ่มเติม แล้วรู้ไหมครับว่า เนี่ยที่พนักงานพูดรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ 90% ไม่ซื้อนะ แต่ข้อดีมันคืออะไรรู้ป่ะประมาณ 10% ซื้อ นั่นแหละอยู่ดีคุณก็ได้โอกาสเพิ่มมากขึ้นไม่ดีกว่าหรอกับการที่ถ้าคุณไม่พูดอะไรเลยเนี่ยก็จบแค่นั้น นะฮะแต่เซเว่นทำนะครับผม แล้วเนี่ยตอนนี้ผมเพิ่งเจอมาเลยมันมาเมื่อวานเนี้ยผมไปทานร้านอาหารร้านนึงก็ แน่นอนผมสั่งอาหารหลักมาเป็นอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมสั่งอาหารหลักมาเป็นปลาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆเป็นข้าวเป็นอะไรมาปุ๊บอยู่ดีๆขณะที่จดบิลเสร็จปุ๊บพนักงานก็ถามผมว่าไม่ลองเมนูนี้หน่อยเหรอครับเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลย แล้วก็เนี่ยเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุด เป็นเมนูประจำนี่เลยถ้าใครมานี่ต้องกินคุณว่าผมเอาไหม <laughs> ผมก็สั่งอีกอยู่ดีไง นั่นแหละอยู่ดีเขาก็ได้ดีลเพิ่มโดยที่แบบว่าใช้ความพยายามเพิ่มเพียงนิดเดียว นะครับตอนนี้ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่า ผมอยากจะบอกพี่น้องไอคาทุกๆคนว่า คุณสร้างโอกาสการขายจากการขายได้ คุณอย่าปล่อยให้โอกาสนี้พลาดไปเขาเอาไม่เอาก็เรื่องของเขา นะฮะแต่คุณต้องเสนอนะครับคุณลองเอาคิดนะครับว่าตอนนี้คุณกำลังทำอาชีพอะไรอยู่คุณอาจจะ ขายบ้านขายรถขาย อะไรก็แล้วแต่ คุณลองดูดีๆนะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถสร้างโอกาสโดยการขายเพิ่มได้เสมอนะครับ ข้อนี้ผมอยากให้คุณเอาไปใช้แล้วผมเชื่อว่าคุณจะมีรายได้มากขึ้นแล้วก็กำไรมากขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ผมใช้มาแล้วนะครับ